หอมนม หอมเนียน แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ เปิ้ลใส่นมนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ จากนั้นนะคะยีสต์ค่ะ คนให้ยีสต์ละลายค่ะ ถ้าใครไม่มั่นใจว่ายีสต์ทำงานดีหรือเปล่านะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ รอให้ยีสต์ขึ้นเล็กน้อยก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าเปิ้ลมั่นใจว่ายีสต์เปิ้ลไม่มีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลจะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ไข่ไก่ตุรกีเปลือกสีขาวนะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ด คนให้เข้ากันดีค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ แป้งแฉะเล็กน้อยนะคะ คนให้เข้ากันให้หมดผงแป้งค่ะ เมื่อแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ หมดผงแป้งแล้วนะคะ เปิ้ลใส่เนยค่ะ เปิ้ลลืมใส่เกลือ โอเค เปิ้ลใส่เกลือพร้อมเนยเลยนะคะ นะ เกลือใส่ตอนใส่แป้งนะคะ เปิ้ลลืมใส่ โอเค เปิ้ลใส่เกลือกับเนยพร้อมกัน จากนั้นนวดให้เข้ากันค่ะ ใครนวดเครื่องนวดให้ขึ้นฟิล์มเลยนะคะ ใครนวดมือนวดสลับฟาดจนขึ้นฟิล์ม หรืออย่างน้อย แป้งจะต้องเนียนเข้ากันดีนะคะ นะ ใส่เนยไปแล้วแป้งแฉะขึ้นเล็กน้อยนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ นวดให้เนยเข้าไปในแป้งก่อนแล้วเดี๋ยวจะหายแฉะนะคะ แต่ถ้าแป้งใครแฉะมากมากๆนะคะ จนนวดไม่ได้ เติมแป้งได้ไม่เกินสามช้อนโต๊ะนะคะ เติมมากกว่านี้สูตรจะเพี้ยนนะคะ ขนมปังจะไม่นุ่มเท่าต้นฉบับนะคะ นวดให้เนยเข้าไปค่ะ เปิ้ลใช้เวลานวดนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาทีนะคะ เปิ้ลนวดไป ประมาณสิบ เจ็ดนาทีนะคะ จน เนี่ยเขารวมกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะ แล้วก็ล่อนออกจากโถดีนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ นะคะ เดี๋ยวพักแป้งครึ่งชั่วโมงค่ะ ใส่น้ำมันลงในอ่างผสมเล็กน้อยนะคะ ทาให้ทั่วกันติดเนี่ย ติดติดมือ ติดเหนียวติดมืออยู่นะคะ โด พักแป้งประมาณสามสิบนาทีนะคะ อันนี้เราพักแค่ให้กลูเตนคลายตัวนะคะ ไม่ได้พักให้แป้งขึ้นนะคะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ระหว่างที่พักแป้งเปิ้ลไปเตรียมพิมพ์มานะคะ เป็นพิมพ์ยี่สิบเซนหรือแปดนิ้วนะคะ ปูกระดาษไขอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดแป้งเป็นสิบสองก้อนนะคะ ยีสต์ก็เริ่มทำงานแล้วนะเนี่ยมีฟองมีอะไร ก้อนหนึ่งน่าจะประมาณสามสิบแปดกรัมนะคะ สองก้อนนะคะ จากนั้นนะคะไล่ลมค่ะ คลึงกลมค่ะ เมื่อคลึงกลมครบทั้งสิบสองก้อนแล้วนะคะ เปิ้ลคลุมผ้านะคะ พักเอาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก่อนขึ้นรูปค่ะ เปิ้ลเอาพิมพ์มาวางไว้แบบนี้เนาะ จะได้เห็น นะคะ กดเบาๆก็ได้ กดเบาๆเขาก็กลมแล้วนะ จริงๆอะนะคะ กดนี่เบาๆไล่ลมให้หมดเท่านั้นเอง ทาเนยค่ะ หน้าหลัง ทาเนยด้านหลังนะคะ แล้ววางทับเกยลงไปบน ชิ้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะวนไปเรื่อยๆ วางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะวนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบ กดค่ะให้ ลิ้นเล็กน้อย นะคะ ประมาณเจ็ดเซนไม่ไม่ต้องใหญ่ไปกว่านี้ นะคะ ยกขึ้นมาด้านหลังนะคะ ทาเนย บางๆ นะคะ เมื่อทาเนยเสร็จแล้วก็วาง ซ้อนไปค่ะเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ อันสุดท้ายนะคะ ก็เอาไป ซ้อนเอาไว้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เรียงกันเป็น วง จากนั้นนะคะทาเนยบางๆด้านบนค่ะจน ทุกก้อนนะคะ บางบางๆเลยนะคะ ไม่ทาเยอะ ถ้ามีฟองอากาศให้เจาะออกนะคะ จากนั้นนะคะนำไปพักให้ขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่านะคะ หรือเกือบเกือบสองเท่าค่ะ แต่ไม่ต้องถึงสองเท่าดีนะคะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แป้งก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะเปิ้ลวอร์มเตาอบไว้เรียบร้อยนะคะ ก่อนอบนะคะ ไข่หนึ่งฟองผสมนมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ ทาบางๆด้านบนค่ะ เมื่อทาไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิ้ลโรยน้ำตาลบางๆค่ะด้านบน แบบนี้นะคะ ก็จะมีน้ำตาลด้านบนนะคะ จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สวยงามดีนะคะ มีแตกนิดนึงสอง <laughs> ที่ เดี๋ยวเอาออกจากพิมพ์เลยนะคะ พิมพ์ก็เป็นเข็มขัดนะ มันก็ เปิดดึงยกขึ้นเลย นี่ เรียบร้อยนะคะ สวยงามดี ด้านข้างก็แบบ อุ้ยไหลอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ไหล โอเค ด้านข้างก็แบบนี้นะคะ นี่สวยงาม นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ